ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำใสพิชยาภาค่ะ เบอร์ 97 ค่ะ จากทีม Revert Racing ค่ะ
ขับแข่งรุ่นไหนคะ
ขับแข่งรุ่น Toyota Yaris One Make Race ค่ะ
โอเค อยากจะสัมภาษณ์ว่าวันนี้เตรียมความพร้อมยังไงในการลงแข่งบ้างคะ
วันนี้เรียกได้ว่าตื่นมาสวดมนต์แต่เช้า ตื่นมาสวดมนต์เลย แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก บิดซ้ายที บิดขวาที แล้วก็ดกก้นอีกหนึ่งทีประมาณนี้
ว้าว แล้วบทบาทระหว่างนักแข่งกับนักร้องเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
ก็คือคนละโยชน์เลยเพราะว่าที่แบบว่าบทบาทที่เป็นไอดอลเนี่ยคือเราจะทำงานกันเป็นทีมเนาะเวลาขึ้นเวทีอย่างเงี้ยเราก็จะแบบช่วยเหลือกันแต่ว่านักแข่งคือเวลาลงสนาม คือเราทุกคนคือคู่แข่งกันแล้วก็ฟิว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 เลยค่ะ จริงๆก็คือขอบอกก่อนเลยว่ารถของหนูนะคะ ใช้ผ้าเบรก Bendix ทุกคนต้องคุ้นชื่อแน่นอนเลยผ้าเบรก Bendix เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นผ้าเบรกที่ใช้ในรถบ้านทั่วไปเลย แต่ว่าของหนูเป็นรุ่น performance ผ้าเบรกที่อยู่กับรถบ้านมาใส่ในรถแข่งแล้วหนูขับได้แบบเข้าโค้ง100เบรกซื้อ140มาเบรกซื้อเข้าโค้ง สบายบลือมากคือเบรกดีมากไม่มีไหลไม่มีลื่นได้เลยค่ะ ก็น้ำใสพิชยาภานะคะ เบอร์ 97 ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ก็แข่งรายการ Toyota One Make Race นะคะ สามารถดูได้ทาง YouTube หรือว่า Facebook ของ Toyota เองได้เลยนะคะ มาดูกันเยอะๆนะ
สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่อ
แนะนำตัวเลยค่ะ
อเล็กซ์ครับผมเป็นนักแข่งรถแล้วก็มาช่วยโค้ชพี่น้ำใสด้วยครับ
โอเค แล้ววันนี้เนี่ยจากนักแข่งมาเป็นโค้ชให้น้องน้ำใสความยากง่ายในการสอนน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สอนมือใหม่ก็ต้องเริ่มจาก basic ก่อนนะครับ ก็เช่นเบรกเลี้ยวเร่งเรื่องแบบง่ายๆ basic ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สมาธิก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยครับ ก็มั่นใจพอระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขายังเป็นมือใหม่แล้วก็เรื่องเบรกนี่เขามั่นใจว่าเขารถ สามารถที่จะเบรกได้อยู่ เพราะว่าเราใช้เบรกของ Bendix SRT ครับ ฝากเชียร์หมายเลข 97 ทีม Revert Racing Team นะครับ Toyota Yaris One Make Race
ทุกคนตอนนี้นะบางแสนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมรถเยอะแยะมากมายเลยกับการแข่งขันเนี่ยของวันนี้เนี่ยจะเป็น Toyota Yaris One Make Race เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้างรถแข่งมีใครบ้าง ต้องบอกกันเลยนะ มีน้องปายปายอยู่ในทีมนี้ด้วย ไปดูความพร้อมแล้วก็นักแข่งว่าท่านไหนอยู่เบอร์อะไรจะได้ร่วมเชียร์ร่วมแข่งกันเดี๋ยวเราพาไปเก็บภาพกัน let's go ไปเยอะมากนี่ น้องไปไปขวัญใจเราจะเดินทะลุตรงกลางได้ไหมเอาไปด้านข้างเฉียงๆไปดีกว่า เยอะมากเยอะมาก วันนี้เนี่ยคนมาร่วมเชียร์เยอะแยะมากมาย รวมถึงตากล้องเนี่ยเราจะไม่เดินข้ามไปนะนี่ถ่ายรูปกันเยอะมากมามามา โอ้น้องของดีบางแสนว่ะเฮ้ย เฮ้ย ลืมรูปลืมคำเลยว่ะ บางแสนเขามีของดีอย่างนี้นี่เองเหรอรถเยอะแยะมานี่เบอร์8แด้เบอร์8ไปดูความพร้อมของเบอร์8ก่อน สวัสดีครับ พร้อมไหม
พร้อมครับผมพร้อมครับผมให้นอนสบายขาเลยแบบอยู่นิ่งๆไม่เคยขยับไปไหนเจ็บ
พร้อมไหม
ครับผม
โอเค
ขับไม่เต็มที่เลยแบบ
แต่ข้างในมันร้อนแต่เราไม่ร้อนเนี่ยเราก็ขับไปได้ดีถูกไหม
บางทีก็ร้อนบางทีก็แบบ
โอเค ได้
คิดไม่ออกเรื่องความร้อน
ใช่ไหม
ตั้งใจขับเกิน
แค่ตั้งใจขับอย่างเดียวดูสนามอย่างเดียวโอเคเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ เชียร์กันด้วยนะคะไปเดี๋ยวชมกันต่อว่ามีคันไหนอีกไปในรุ่นของตัว Toyota Yaris One Make Race นะคะตอนนี้ละอุมากดิโรเมตี้เอาใจหายหน่อย ร่วมเชียร์น้องด้วยนะคะเพราะน้องกลางร่มเหนื่อยมาก <laughs> ไปดูกันต่อยังมีความน่าสนใจกับนักขับแข่งเยอะมากๆค่ะไปค่ะ Go go ยังไม่หมดนะรถทุกคันตรงนี้เนี่ยจะเป็นรถของตัวรุ่น Yaris ของทาง Toyota นะคะซึ่งเป็นรุ่นแรก เป็นรุ่นของที่เราจะแข่งขันคือ Yaris One Make Race นะคะซึ่งก็จะมีการแข่งขันรวมทั้งนักแข่งขันที่เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยรวมกันเลยในการแข่งขันนี้นะคะมาดูกันรถแต่ละคันเนี่ยก็มีความ safety นะคะมี rolling มีตาข่ายซึ่งมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย safety first ก่อนเลยไปดูคันต่อนะคะอันนี้ก็ของ B-Quik ค่ะโห และคันนี้ ทุกคนแฟนคลับแท้ที่ของใคร ของใคร 95 เป็นของนักขับแข่ง น้องปายปายร่วมเชียร์ด้วยเบอร์ 95 นะคะใช่หรือเปล่าใช่สิ ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณมิสเตอร์โนริกิยามาชิตะนะครับกับ
ปายปาย เจิดลูกพระเจ้า
การแข่งขันในรายการโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์
<laughs> นะ จำเบอร์นี้ไว้นะปายปายเจิดลูกพระเจ้า
ท่านต่อไปครับ ให้ขอเรียนเชิญท่าน
ไปดูกันต่อ
เรียนท่านรัฐมนตรี
เยอะมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นของยาริสทั้งหมดนะคะนักขับแข่งเนี่ยทุกคนก็จะสังเกตได้ว่ามีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านสรวงศ์เทียนทอง ท่านเป็นอดีตนักแข่งท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่โตโยต้ามอเตอร์
มาดูกันต่อ อีกหนึ่งคันนี่ นักขับแข่งคันนี้
ประเทศไทยจำกัดและคณะผู้บริหาร
เบอร์ 97
คุณ
น้องน้ำใสเป็นกำลังใจให้น้องด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยน้องน่าจะเข้าไปพักแล้วซึ่งน้องเนี่ยก็บอกได้คุยกันแล้วว่าความเตรียมความพร้อมยังไง
บิงกี้ CEO ของ B-Quik นะครับ Title Sponsor นะครับ แล้วก็ผู้ที่ให้การสนับสนุนในรายการของเรา
มีสมาธินั่งจงกรมสวดมนต์อะไรใดๆก็ร่วมเชียร์กันได้
นะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีคุณวิทยาคุณปลื้ม
นักขับแข่งผู้หญิง ในรุ่นของ Yaris Toyota Yaris One Make Race นะคะเดี๋ยวมาดูกันขอให้ขับรถปลอดภัยรถสภาพสมบูรณ์อย่างที่น้องบอกแล้วกันนะคะ
นะครับท่าน อำนาจเจริญศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีผู้แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชล
นะครับนั่งรถไปชมหนึ่งรอบเมื่อสักครู่น่าจะเข้าใจเป็นรอบที่2แล้วนะครับกับหนึ่งรอบของสนามบางแสนสตรีทเซอร์กิต
อาจารย์ลูกศิษย์คุยกันอยู่นะคะ
ในพื้นที่ของ
ใช่ Toyota Yaris One Make Race
ระยะทางต่อรอบ 3.754 กิโลเมตร
ซึ่ง น้องน้ำใสก็จะแข่งกับผู้ชายด้วย
วิ่งทวนเข็มนาฬิกา
นะคะ
นะครับแล้วก็มี 20 โค้ง
โค้ชดูแลอย่างดี
นะครับกับการแข่งขันที่เป็นโค้งซ้าย 12 โค้งขวา
ใส่
8 โค้ง
เฮดเซ็ตนะคะเพื่อสื่อสารกันระหว่างตัวนักแข่งกับตัวโค้ชนะคะ
นักแข่งต้องใช้ฝีมือมากทีเดียว ในส่วนของการที่จะรองรับ
ฝากเชียร์น้องด้วยนี่
ในการขับแต่ละรอบ
น้ำใสเบอร์ 97 ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น Super GT ที่จะทำการแข่งขันนั้น ในรุ่น GT3 GT4 GTM ที่จะทำการใน1ชั่วโมง 1รอบ
ไป เดี๋ยวไปดู
นะครับ
เขาปล่อยตัวกัน
แข่งขันในกำหนดรอบได้
พร้อมกันนะคะ
20 นะครับ ดังนั้นในประสบการณ์ ผมว่าท่านรัฐมนตรีสรพงษ์เองคงไม่มี
ทำสมาธิอยู่
ปัญหาเท่าไหร่กับการนั่งโดยที่คุณสุทธิพงศ์สมิทชาติขับนะครับ เพราะว่าอดีตของท่านสรพงษ์เทียนทองนั้น
เบอร์ 95 นะคะสำหรับน้องปายปายค่ะ
อดีตนักแข่ง
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ Toyota Yaris One Make Race
การเคลื่อนไหว
นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะให้ขยับออกแล้วนะคะ ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว
นะครับเริ่มแล้ว
ออกต้องออกแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปล่อยตีธงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตอนปล่อยตัว พี่โกสวัสดีเหงื่อเต็มหน้าเลย
ฝากด้วยฝากหลานด้วย
มีเส้นที่ทาง
จ้าเอเอานักแข่งหญิงอีก
นักแข่งหญิงคนแรกของบีควิกนะครับเนี่ย
ของทีมบีควิกเลย
ที่เข้าทีมบีควิกนะฝากด้วย
นักแข่งหญิงแล้วก็วันนี้มาลงแข่งครั้งแรกด้วย นี่ ในรุ่นของ Toyota Yaris One Make Race ฝากเชียร์ด้วยนะคะ นักแข่งหญิงของทางบีควิกคนแรกค่ะ เบอร์นี้
คนแรกเนี่ยจะเป็นจากโยโกฮาม่า
รถทุกคันเป็นยาริสหมดนะคะ
แล้วก็46ครับวันนี้แล้วรุ่นนี้คือรุ่นโตโยต้ายาริส One Make Race รวมทั้งดิวิชั่น1และดิวิชั่น2สนามที่1นับถอยหลัง
เรายอมยืนไกลเดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาทุกคนดูนะ
4 3 2รอนะครับที่นั่งอยู่ยืนครับที่นั่งอยู่2 1ออกรถครับ
มาแล้ว
ต่อไปจะเป็นรอบของแรกเลยครับ
มาแลบกันก่อนนะคะ เบอร์ 26 68 มาเลย เบอร์ 95 ไปออกมายัง ไปแล้ว97น้องน้ำใสสู้สู้ ทุกคนค่ะบนเวทีเนี่ยเป็นการมอบรางวัลนะคะของ Toyota ทุกรุ่นเลยไม่ว่า Vigo One Make Race Vios One Make Race แล้วก็ Lady One Make Race นะคะ และรวมไปถึงนะคะ การแข่งขันรุ่นของทาง Toyota อลังการมากและทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมดเลย ก็จบไปแล้วสำหรับสนามบางแสนนะคะของทาง Toyota นะคะ หรือการแข่งขันของ TSS สนามนี้ที่บางแสนนะคะ 3-5 พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งยังไงใครที่ไม่ได้มาดูงานเนี่ยก็ติดตามตามเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็นของ TSS นะคะที่แข่งขันทุกรุ่นเลย หรือจะเป็นของ Toyota นะคะที่มีการแข่งขัน ของแต่รุ่นแต่รุ่นมากมายความสามารถ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเขาก็ทดสอบถึงสมรรถนะของรถว่ารถไปถึงเท่าไหร่ และรวมถึงของกำลังของคนด้วยยังไงติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์สำหรับเรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันอีกสำหรับมอเตอร์สปอร์ตสนามไหน ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว อากาศดีมากที่นี่บางแสน แต่ดีกว่านี้ เมื่อกี้แอบเห็นฝรั่งหุ่นดีมากเลยอะนู่นๆอยู่ประมาณฝั่งนู้น
ด้วยนะครับนะฮะ
นี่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 คนนี้คนนี้ เดี๋ยวป้าอาจจะต้องลาไปแล้วไปดูแลเขาหน่อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าเขาถอดเสื้อตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ ก็ ลาไปเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณ
ถ่ายภาพ
ทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ด้วยนะคะ กับงานมอบรางวัลครั้งนี้เลย บ๊ายบาย
พร้อมแล้ว ถ่ายภาพเลยครับด้านหน้าเลยฮะ เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ